ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ นางสาวจตุพรอุบลเลิศหรือมาดามอ้อยให้ปากคำตำรวจกองปราบนานกว่า สิบ ชั่วโมง เจ้าตัวเดินลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเพียงสั้นๆว่าไม่รู้สึกกังวลที่ทนายตั้มมาเปิดตัวแถลงข่าวและไม่มีผลใดๆกับตนเองทั้งสิ้น ส่วนตัวยังไม่ได้ฟังการสัมภาษณ์อย่างละเอียด เพราะอยู่ระหว่างการสอบปากคำตลอดทั้งวัน ส่วนประเด็นอื่นๆก็ไม่ขอพูดถึง ขณะที่ทนายความของมาดามอ้อยเปิดเผยถึงกรณีที่ทนายตั้มกล่าวในระหว่างการแถลงข่าวว่าเงินจำนวน สามสิบเก้า ล้านบาทถูกโอนให้กับแก๊งสแกมเมอร์นั้น เรื่องนี้ทนายความมาดามอ้อยยอมรับว่ามีกรณีของสแกมเมอร์จริง และมีการโอนเงินยอดดังกล่าวให้กับบัญชีของผู้หญิง ชื่ออักษรย่อสอเสือ ซึ่งกรณีดังกล่าวมีความเกี่ยวโยงกัน คือมีผู้เสียหายคนเดียวกัน ส่วนจะเชื่อมโยงกับอีกคดีหนึ่งยังไงนั้น ไม่สามารถเปิดเผยได้ ตำรวจสน.วัดพระยาไกรรับแจ้งมีเหตุบ้านทรุดตัว ภายในซอยเจริญกรุง เก้าสิบเก้า มีหญิงวัย หกสิบสี่ ปี ติดค้างอยู่ภายในซากปรักหักพังของบ้าน จึงรุดจัดกำลังพร้อมประสานอาสาสมัคร มูลนิธิร่วมกตัญญู และอุปกรณ์เครื่องตัดถ่าง อุปกรณ์แสงสว่างเร่งรัดตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบเป็นบ้านไม้สองชั้นพังถล่มลงมาทั้งหลัง จึงเร่งระดมกำลังสำรวจพื้นที่ ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือดังออกมาบริเวณกลางบ้าน เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าทำการตัดไฟ ก่อนที่กู้ภัยจะใช้เลื่อยไฟฟ้า ตัดคานไม้และรื้อหลังคากระเบื้อง ที่กดทับตัวเจ้าของบ้านออกอย่างทุลักทุเล ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ช่วยเหลือออกมาได้ ได้รับบาดเจ็บแค่หัวไหล่ขวาถลอก หลังจากนั้นกู้ชีพก็นำตัวส่งโรงพยาบาล เพื่อตรวจเช็คร่างกายอีกครั้งหนึ่ง เจ้าของบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้สร้างมานานกว่า ห้าสิบห้า ปีแล้วอาจจะเป็นเพราะปลวกที่ทำให้บ้านเอียง ก่อนเกิดเหตุก็นอนอยู่ที่ชั้นสอง ได้ยินเสียงดังเอียดเอียดแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร สักพักบ้านก็ถล่มทั้งหลัง ตนกำเหรียญเสด็จพ่อรอห้าไว้แน่น จึงรอดมาได้อย่างปลอดภัย อยากให้ตำรวจกั้นพื้นที่รอบบ้านไว้ด้วย เพราะยังมีของมีค่าในบ้านอีกมากมาย พระครูปลัดธีระหรือพระปีนเสาและนายประพันธ์กิติรดีกุล ประธานองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพหอบหลักฐานร้องเอาผิดกับพระครูปลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝน เจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมในฐานะพระวิญญาธิการหรือตำรวจพระในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐม และนายอินทพรจันเอี่ยม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และอาจมีการปลอมแปลงเอกสาร เนื่องจากหลวงพี่น้ำฝนได้นำเอกสารโดยอ้างว่าเป็นเอกสารที่ทางเจ้าอาวาสวัดสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นวัดที่ตนสังกัดอยู่ ระบุข้อความว่าทางเจ้าอาวาสเชิญตนกลับวัดภายในเจ็ดวัน ซึ่งหลังจากที่ตนกลับไปก็ได้มีการไปสอบถามข้อเท็จจริง กลับได้รับคำตอบว่าไม่มีการนำหนังสือฉบับจริงไปให้เซ็น แต่นำกระดาษเปล่าโดยไม่ระบุข้อความใดๆ ไปให้เจ้าอาวาสเซ็น ซึ่งเจ้าอาวาสไม่รู้ ก็เซ็นลงไปในกระดาษเปล่า ทำให้ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการปลอมแปลงเอกสารหรือไม่ ตนเองสงสัยอยู่สองคน คือผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา และหลวงพี่น้ำฝน ว่าอาจจะเป็นผู้ปลอมแปลงเอกสารฉบับนั้น ตำรวจสอทรวบโจหนุ่มสาวคู่รักวัยละอ่อน หลังโพสต์ข้อความเชิญชวนผ่านเฟซบุ๊กให้ร่วมบริจาคเงินบูรณะซ่อมแซม วิหารหลวงลายคำ โดยแอบอ้างว่าเป็นคณะกรรมการของทางวัด ขอเปิดรับบริจาค มีผู้หลงเชื่อเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ บชสอท ทราบเรื่องก็ได้ทำการสืบสวน ทราบว่าบัญชีปลายทางระบุชื่อผู้ต้องหา ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางวัด จึงทำการแกะรอยพบว่ามีการไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ตามละแวกต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดพิจิตร และจังหวัดนครสวรรค์ จึงรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อขอศาลอนุมัติหมายจับ และสามารถจับกุมได้ โดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมกันก่อเหตุจริง นำเงินที่ได้ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และหากมีผู้เสียหายรู้ว่าถูกหลอกก็จะปิดเพจหนี แล้วก็เปิดเพจใหม่ นอกจากนี้ยังพบว่ามีการเปิดบัญชี เฟซบุ๊ก โพสต์ประกาศรับบริจาคในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ชื่อกลุ่ม กลุ่มข่าวคนโคราชบ้านเอง รับบริจาคให้เด็กชายวัย สาม ปี ซึ่งป่วยเป็นโรคมะเร็ง และขอรับบริจาคช่วยพระที่นอนอาพาธในโรงพยาบาล มูลค่าความเสียหายมากกว่า สองแสน บาท เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรเมืองสระแก้วบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว จัดชุดปฏิบัติการป้องกันปราบปรามและป้องกันเหตุ ปล่อยแถวระดมกวาดล้างระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤศจิกายน สามารถตรวจยึดรถจักรยานยนต์ต้องสงสัย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คัน จับกุมผู้ต้องหาเกี่ยวกับคดียาเสพติดได้ สี่ ราย สำหรับกรณีที่มีสื่อออนไลน์หลายสำนัก โพสต์หัวข้อข่าวกรณีมีกลุ่มวัยรุ่นก่อเหตุทะเลาะวิวาทและปาระเบิดปิงปองที่บริเวณถนนสุวรรณเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนั้น จากการสืบสวนทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว อยู่ระหว่างการดำเนินการสืบสวนสอบสวน ติดตามตัวมาดำเนินคดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จงรัก พลาไสย นายกสภามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ เปิดอาคารเรียนโรงเรียนมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ วิทยานุสรณ์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับโรงเรียนมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ วิทยานุสรณ์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้เพื่อให้โอกาสทางการศึกษากับนักเรียนในพื้นที่ อีกทั้งเป็นการพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะสูงทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และภาษา ให้สามารถศึกษาต่อในสาขาที่เป็นความต้องการของการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เช่นแพทยศาสตร์ พยาบาลศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยจัดให้มีห้องเรียนอัจฉริยะ ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ พร้อมด้วยเครื่องไม้เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ ที่มีความพร้อมสำหรับการเรียนรู้ของนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้ใหญ่ยิ้มผู้ใหญ่บ้านหนุ่มหล่ออายุน้อย ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านดาวเรืองหมู่เก้า ตำบลบางไทรน้อย อำเภอว่านใหญ่ ซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยดำเนินงานของสสจังหวัดมุกดาหารเขตหนึ่ง โดยว่าที่ร้อยตรีเอกวัฒนาคงคาน้อยในอำเภอว่านใหญ่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ฝ่ายปกครอง ได้ประชุมมาตรการดูแลเรื่องการจุดประทัด จุดโคมลอยเทศกาลลอยกระทง เนื่องจากในช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวมีลมแรง อีกทั้งให้ระมัดระวังโรคระบบทางเดินหายใจและโรคพิษสุนัขบ้า รวมไปถึงได้มอบใบแต่งตั้งให้กับนายธัญกรทองผา ที่ได้รับคัดเลือกเข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าบ้านดาวเรือง ซึ่งนอกจากเป็นผู้ใหญ่บ้านที่อายุน้อยแล้ว ยังเป็นที่ฮือฮาในเรื่องของความหล่อ เจ้าตัวขอเรียนรู้จากผู้ใหญ่บ้านทุกท่าน ให้คอยสั่งสอน อะไรที่ขาดก็จะมาปรับปรุง คอยช่วยเหลือและจะบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้กับประชาชนหมู่บ้านดาวเรืองหมู่เก้าอย่างเต็มที่ สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ